ลอยลำลงมา หงแก้วป่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักเพราะว่าเพชรพชรไทยน้ำทิพย์ นะครับคู่นี้ลำนี้เคยต่อกรกับนาวาสักสิทธิ์ซึ่งเป็นเรือผู้พี่ของแก้วหงแก้วป่าแต่วันนี้นาวาสักสิทธิ์ไม่มาให้หงแก้วป่าพี่น้องจากขบวนมาแทน จะแน่ขนาดไหนพี่น้องสปปลาวในนามของหงแก้วป่าขอวัดใจอีกสักครั้ง
ท่านผู้ชมไม่เคยดูเรือประเภทสะใจ มาดูคู่นี้ครับไม่ธรรมดาทีเดียว เป็นเที่ยวที่ห้า หงแก้วป่าเรือจากพี่น้องสปปลาวก็ถือว่าสุดยอดแห่งเรือ
แม่น
แล้วมาดูสิงห์ลีโอโอ้โห ประเทศไทยแต่ครับ
เพชรพชรไทยน้ำทิพย์เคยไปได้แชมป์อยู่ที่ สนามคุณพ่ออาปีอุดรที่เราไปบรรยายด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ ต้องมาไม่มาไม่ได้ โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละไว้ฮีโร่สารพัดก็มีเท่าไหร่ใส่กันมาแบบเริ่มเถื่อเลยทีเดียวใส่กันมาที่ว่าหัวพี่หัวท้ายพี่ท้ายหัวแก้วป่าพยักราพี่น้องจากสปปลาวอยู่ในร่องน้ำสีแดงเปิดแข่งขันสับประสิทธิ์วัดใจกับเรือดังเรือดีพี่น้องจากประเทศไทยในนามของเพชรพชรไทยน้ำทิพย์ไม่ต้องขยิบตานะจ๊ะเดี๋ยวจะมองไม่ทันเที่ยวนี้เพราะว่าใส่กันมาที่นี่ว่าน้ำแตกกับสามสามใส่กระโดดกระเด็นไปสองฝากฝั่งแล้วน้ำปลาเลยทีเดียวตอนนี้ใส่กันมาที่นี่ว่าจะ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 เลยทีเดียวเลยจ้า
โอ้ยเรียกว่าสักกันมาจากระเบิดเถิดเรียกว่าขวัญกระเจิงกระเจิงทีเดียวเรียกว่าเบิดฟ้าดูดิฟ้าสถานดินสะเทือนข้ามเทือนแล้วตั้งตั้งตั้งเก็บตั้งตั้งใส่กันมาสุดจริงแล้ว เอาละจะดูว่าดูว่าต้องทีมงานของเจ้าหายเรือจะพัฒนาจะเข้าเส้นชัยชนะที่เป็นสุดท้ายแต่คนตะกุตะกุตะกี้ขวดไปอยู่ก่อนตัวแล้วไปอยู่จะหนีรอดมาด้วยพัฒนาจะเข้าเส้นชัยหรือจะหนีรอดพ้นหรือไม่พ้น สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ขอบคุณพี่น้องชาวเรือทั้งสองลำนะครับ สุดยอดมากครับ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสิน เรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายคู่ที่ ห้า ระหว่างเรือหงแก้วป่าร่องน้ำแดง กับเรือเพชรพชระไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสิน ให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือเพชรพชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
เอาละครับเรือดีเรือดังเรือสั่งจากสปปลาว เจอเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าเพชรพชรไทยน้ำทิพย์จากประเทศไทย ไทยก็พี่ลาวก็น้องมีแม่น้ำของเป็นเขตขวางกั้น
ใช่ โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเที่ยวนี้มันรู้สึกว่าเรือหนีสนามอย่างสุดเสียงสั่งของกรรมการเลยต้องสัญญาณมาจุกจำนำออกมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวเท้าต่อเท้าขาต่อขาเลยทีเดียวใส่มาประเภทยาวใจแล้วก็ใจยาวมาดูว่าเพชรชนะไทยน้ำทิพย์เพชรชนะไทยน้ำทิพย์ลงน้ำสีแดงวันนี้ต้องมาเจอกับหงแก้วป่าพี่น้องจากสปปลาวใส่กันมาที่จังหวัดที่ไทยย้อยใจใส่มาจากสามตาเตะออกมาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมว่ายังไงเพชรไทยน้ำทิพย์ไม่รู้น้ำทีเล็กเบียดหนีจี้กันมาว่ายังไงหงแก้วป่าหงแก้วป่ากับพี่น้องสปปลาวจะเบียดหนีจี้กันมาหรือจะปล่อยให้ไทยน้ำทิพย์เบียดเอาได้หรือไม่ว่ายังไงครับตอนนี้โอ้โหเบียดไปนี่ได้ไม่เป็นไรครับหงแก้วป่าตามดูว่าจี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 เพชรชนะเพชรชนะเพชรชนะไทยน้ำทิพย์ก็เบียดหนีจี้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูครับเรือคู่นี้มาแบบสบายสบายแล้วครับท่านผู้ชมว่ายังไงครับหงแก้วป่าหงแก้วป่าบึ้งจำบึ้งจำบึ้งจำบึ้งบึ้งจำบึ้งจำบึ้งจำบึ้ง
สุดท้ายก็
ทั่วเข้าเส้นชัย
ก็เรือเสียหลักมาตั้งแต่จุดปล่อยนะครับของแก้วของแก้วป่า
ใช่ครับ ก็เลยทำให้เรือเสียหลักเป๋ไปเป๋มา
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายคู่ที่ สิบสี่ เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดงกับเรือ หงแก้วป่าร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้ เรือร่องน้ำแดงคือเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
ท่านผู้ชมครับ จาก